เดี๋ยววันนี้เรามากินอาหารเม็ก ก็จะคล้ายๆกับ น้ำพริก น้ำพริกหนุ่ม นะคะน้ำพริกหนุ่มอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นซอสของเขานะคะ พอดีเหลือแค่นิดเดียวเราตักมาหมดเลยเนี่ยใส่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ Say hello <laughs> อันโย แล้วก็ของเขาเนี่ยก็จะมีอันเนี้ยค่ะ โทเทีย นะคะ ส่วน น้ำดื่มนะคะอ๋อลืมแนะนำอันนี้ก็จะเป็นแผ่นข้าวโพดนะคะ เป็นอาหารทานเล่นให้ฟรีนะคะถ้าเรากินหมดเนี่ยก็สามารถขอเพิ่มได้แล้วก็อันนี้กินกับอะไรคะอันนี้กินกับอันนี้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะมีต้นหอม หัวหอม แล้วก็เหมือนมีไม่น่าจะเป็นผักชีนะสีเขียวๆนี่เป็นอะไรไม่รู้ค่ะเนี่ย ส่วนน้ำน้ำของเขาก็พิเศษมากนะคะก็จะเป็นนม นมกับอบเชยนะคะอันนี้แหละที่เราบ่นบ่อยๆว่าไอ้ของฝรั่งเนี่ยมันเขาชอบกินอบเชยเยอะมากนะคะ ในหลายๆเมนูจะมีอบเชยนะ อันนี้ก็จะเป็นทาโก้ของเรานะคะเวลาสั่งอาหารเนี่ยที่นี่ปริมาณจะเยอะนะคะเพราะฉะนั้นคือ เราส่วนใหญ่เราก็จะแบ่งกันกินนะคะแล้วก็ไม่อยากจะสั่งเยอะนะสั่งเยอะไปก็กินไม่หมดนะคะ อ่าเมื่อกี้ขอเขาเติมแล้วนะคะ เนี่ยดูสิเหมือนไหม เหมือนพริกหนุ่มบ้านเราเนาะ ข้าวที่ไปเผานะคะเมื่อกี้เห็นคนเม็กซิโกเอาไปเยอะมากเลยครึ่งถุงมั้งคะ เวลากินทาโก้นะคะก็อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่ปากนะคะ ต้องจับอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็กัดเข้าปาก แต่เราว่ารสชาติยังจืดไปหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวเราคงต้องเติมพริกอีกอ่ะเนี่ย เขาให้สองแผ่นนะแผ่นทาโก้นะคะ ทาโก้คือทำจาก ข้าวโพดนะคะเป็นแป้งข้าวโพดนะคะ ต้องถ่ายให้ดูข้าวของเขาเนี่ย นะ คนเม็กซิโกเขาก็กินข้าวนะ ที่นี่ก็จะใช้ส้อมกันหมดเลย หมู Spicy
Not at all.
อันนี้ก็กินไป สามถ้วยเล็กแล้วนะคะ ไปเติมรอบที่สามแล้วนะคะ กินอาหารเหมือนกิน น้ำพริกนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ สามีขำค่ะว่าแกกินอะไรของแก เข้ากับ น้ำพริกของเรา โอเค เดี๋ยวจบด้วยที่นี่นะคะ say bye bye จ้า bye bye <laughs>